วันหยุดแต่อยู่เมืองกรุงไปเที่ยวที่ไหนดีนะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ฮาบิโตะมอลล์กัน เดินเข้ามาก็จะเจอรถ food truck มีทั้งเบียร์ทั้งเบอร์เกอร์ เมื่อเดินเข้ามาด้านในก็จะพบกับ community ที่มีผู้คนและอาหารมากมาย ร้านชาก็มีนะ นอกจากมีอาหารและเครื่องดื่มก็มีร้านหนังสืออีกด้วยนะคะ จนถึงร้านทำผมมีครบทุกอย่างจริงๆ ทั้งร้านดอกไม้และวิวสวยๆที่เราจะถ่าย รูปก็มี
Yeah, it's a kick.
ที่ชั้น 2 มีทั้งร้านอาหารแล้วก็คลินิกเลยนะคะ ตอนกลางคืนก็มีร้านบาร์ที่มีโปรด้วยนะต้องมาอ่านดู พอเราขึ้นมาที่ชั้น 3 ค่ะ จะพบกับร้านค้ามากมายแล้วคลินิกด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นร้านทำฟันที่สามารถใช้ประกันสังคมได้ด้วยนะ ส่วน 2 ร้านนี้ก็เป็นร้านนวดค่ะ เราก็กลับมาที่ชั้นล่างกันนะคะของเรานะคะ
ที่ด้านหน้า
มี Subway Starbucks และก็คาเฟ่เกาหลีเข้าใจค่ะ